กองเชียร์ใครเคยทานหมูปิ้งบ้าง ไหนใครอยากทานหมูปิ้งบ้าง เดี๋ยวมีมาขายหน้าโรงเรียนพี่ออนเลี้ยงเลยอ้าวเด็กๆตัวต่อไปเป็นตัวทีตัวสุดท้ายของใครเอ่ย
การ์ตูน
ไปเลยค่ะหยิบแผ่นป้ายเลย เอาล่ะตอนนี้น้องๆตัวแทนจากโรงเรียนอนุบาลชุติมาค่ะสามารถปฏิบัติภารกิจในครั้งนี้ไปได้แล้วกองเชียร์ขอเสียงปรบมือและเสียงเฮกันหน่อยแล้ว เก่งมากๆเลยค่ะได้รับนะคะทุนการศึกษาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับการพิชิตภารกิจในครั้งนี้นั่นเองนะคะนี่เลยค่ะน้องๆนะคะก็จะได้รับทุนการศึกษาถึง ห้าพัน บาทค่ะรวมไปถึงนะคะกระเป๋าเป้ของที่ระลึกจากโอวัลตินสมาร์ทเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ในกระเป๋าเป้ค่ะก็จะมีพจนานุกรมไทยภาษาอังกฤษก้าวแรกสู่การเรียนรู้นะคะรวมไปถึงค่ะนี่เลยค่ะกับ วี ซี ดี การ์ตูนสมาร์ทโลมาเจ้าปัญญานั่นเองนะคะที่มีทั้งคติสอนใจภาษาอังกฤษแล้วก็คณิตศาสตร์ด้วยนั่นเองนะคะแจกให้กับน้องๆทั้งโรงเรียนกันเลยค่ะแสดงความยินดีด้วยนะคะ
ภารกิจของเราในวันนี้นะครับสนุกมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการทดลองวิทยาศาสตร์นะครับในเรื่องของลูกโป่งพองโตนะครับและก็ขวดเนี่ยสามารถยุบเองได้ด้วยน้องๆตื่นเต้นแล้วก็ได้ความรู้มากเลยนะครับและเมนูแซนด์วิชรวมมิตรเนี่ยนะครับอร่อยมากๆครับออนครับ
ว้าวนะคะและก็ช่วงที่สามของรายการค่ะน้องๆเก่งมากๆเลยสามารถพิชิตภารกิจในครั้งนี้ไปได้นะคะได้รับทุนการศึกษาค่ะถึง
ครับ
ห้าพัน บาทกับโอวัลตินสมาร์ทที่สำคัญของที่ระลึกเพียบเลย
เก่งมากๆเลยนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับช่วงนี้ครับเราจะมีประมวลภาพความสามารถน่ารักน่ารักครับของน้องๆนะครับในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาให้ได้ชมและยิ้มกันอีกหนึ่งรอบเดี๋ยวไปยิ้มพร้อมกันในช่วงนี้ครับ
Kids Can Do
Can Do
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime in jingle bell time. Dancing surprising on Jingle Bell Square. In the frosty air. Was a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in a one horse sleigh. ขอเสียงหน่อยค่ะ เพราะหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ เพราะหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอแล้วค่อยคุยกันต่อได้ไหม
Birthday
To you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. ยังเกอยังฮะยังไม่ยาพี่คุยกับฟันนะ
อ่านับวันสิ
One,
แล้วอะไรต่อ
two,
อ่าอ่าต่อ
three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
สำหรับน้องที่อยู่ทางบ้านนะครับใครที่มีความสามารถน่ารักแบบนี้ครับจะร้องจะเต้นหรือเล่นกีฬาชนิดไหนก็ได้นะครับถ่ายเป็นคลิปวิดีโอความยาวไม่เกินสองนาทีส่งมาอวดได้ตามอีเมลและ Facebook ด้านล่างนี้เลย
รวมไปถึงนะคะส่งคำแนะนำติชมอะไรในรายการอยากเห็นอะไรในรายการของเราบอกเราได้เช่นเดียวกันนะคะ
ใช่แล้วครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับโรงเรียนอนุบาลชุติมานะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในช่วงของ Kids Mission ครับ
ใช่แล้วค่ะ และอย่าลืมนะคะ ติดตามชมรายการ Talk About Kids ได้ทางรักลูก Family Channel วันจันทร์จนถึงวันศุกร์บ่ายโมงจนถึงบ่ายสองนะคะและก็รับชมอีกครั้งหนึ่งได้ในช่วงเวลาห้าโมงเย็นจนถึงหกโมงเย็นค่ะ
ครับ อืม ครับ และคุณผู้ชมนะครับยังสามารถรับชมช่องรักลูก Family Channel นะครับได้ทุกที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับผ่านทางโทรศัพท์นะครับในระบบ Android หรือว่า iOS ก็ได้ครับไม่ยากเลยนะครับไปโหลดที่แอปพลิเคชันนะฮะ search หาคำว่ารักลูก Family Channel นะครับเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เราทั้งสองคนค่ะต้องลากันไปแล้วหมดเวลาลงแล้วค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย